โรงเรียนบ้านบูเกะบากง ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง โรงเรียนบ้านบูเกะบากง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลตะปอเยาะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส รหัสไปรษณีย์ เก้าหกหนึ่งแปดศูนย์ โรงเรียนบ้านบูเกะบากง มีพื้นที่ทั้งหมด หก ไร่ สอง งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา มีเขตบริการทางการศึกษาได้แก่ หมู่สอง บ้านบูเกะบากง และหมู่สาม บ้านบลูกา เป็นโรงเรียนในชุมชนมุสลิม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีประวัติยาวนาน และได้รับการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านบูเกะบากง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ควบคู่กับหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้ม โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสอง คน และจำนวนนักเรียน สามร้อยห้าสิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายนฤทธิ์ นิมอ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายมะนาพีอินนูยูซี รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านบูเกะบากง เป็นโรงเรียนในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ได้มีการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นำเทคโนโลยีมาใช้ เป้าหมายคุณภาพผู้เรียน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพตามหลักสูตร มีคุณธรรม มีจริยธรรม และเจริญเติบโตอย่างสมดุล ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา พร้อมดำรงตนอยู่ในวิถีของศาสนาอิสลาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน เด่นด้วยดูอา มารยาทดี มีความสะอาดตามวิถีอิสลาม สีประจำโรงเรียนคือ ชมพูฟ้า สีชมพูหมายถึง ความรัก ความเมตตา ความเอาใจใส่ต่อลูกศิษย์ สีฟ้าหมายถึง ความเข้มแข็ง ความอดทน ความกล้าหาญ ความเสียสละ เป็นสีของท้องฟ้าที่มีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีสิ้นสุด เพราะเป็นสีแห่งจักรวาล เมื่อนำมารวมกัน จึงหมายถึงการอบรมสั่งสอนด้วยความรัก เพื่อหล่อหลอมผู้เรียนให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง มีความกล้าหาญ มั่นคง และสามารถก้าวไปสู่อนาคตที่ไร้ขีดจำกัด โรงเรียนบ้านบูเกะบากง มีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลการดำเนินงาน ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบที่ ห้า ตามมาตรฐานที่กำหนด ซึ่งผลจากการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นำเทคโนโลยีมาใช้ เป้าหมายคุณภาพผู้เรียนได้ส่งผลให้โรงเรียนบรรลุผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในทุกด้านดังนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย เด็กมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก อย่างต่อเนื่อง ได้รับการส่งเสริม สุขนิสัย ความมีวินัย การอยู่ร่วมกับผู้อื่น และการคิดสร้างสรรค์ มีความกล้าแสดงออก มีการส่งเสริมและผลัดเปลี่ยนการเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการสูงขึ้นจากการเรียนรู้แบบ Active Learning การบูรณาการ สเต็ม และ ไอ ซี ที พร้อมกิจกรรมเสริมคุณธรรม เช่น ค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายภาษาอังกฤษ และกิจกรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผลคือ เด็กมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ มีวินัย รู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น และดำรงตนตามหลักศาสนา ซึ่งมีผลสำเร็จเชิงประจักษ์ที่ได้รับดังนี้ได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าร่วมกิจกรรมขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที เอส ซี โรงเรียนดีที่หนูรัก สภานักเรียนชวนเพื่อนกลับมาเรียน ที เอส ซี Zero Dropout ที เอส ซี น้อมนำพระราชกรณียกิจสู่การต่อยอดพัฒนาสภานักเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประถมศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่ ได้เข้าร่วมโครงการพิจารณาคัดเลือกเด็กและเยาวชน กิจกรรมวัฒนธรรมวินิตจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการการศึกษา โรงเรียนบ้านบูเกะบากง มีผู้อำนวยการที่มีภาวะเป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการ เนโมส โมเดล มีการทำงานอย่างเป็นระบบตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการพัฒนา มีการประสานความร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงาน และฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของทุกฝ่าย ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งครู บุคลากร ชุมชน และภาคีเครือข่าย มีการใช้ข้อมูลย้อนหลัง วิเคราะห์เพื่อการวางแผนพัฒนาอย่างตรงจุด การนิเทศติดตาม และการพัฒนาครูมีความต่อเนื่อง มีระบบดูแลความปลอดภัยที่เข้มแข็ง จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน รางวัลและผลงานที่ได้รับดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทอง สถานศึกษาต้นแบบด้านความปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบการบริหารขยะเพื่ออนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง คลิปสั้นการขับเคลื่อนโครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โอ เบก Zero Dropout สู่ความสำเร็จจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง รางวัลโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มาตรฐานที่สาม การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านบูเกะบากง มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง เน้น Active Learning ครูได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านเทคนิคการสอน การทำวิจัยในชั้นเรียน และการใช้สื่อ ไอ ซี ที มีการประเมินผลแบบหลากหลาย และแม่นยำ อีกทั้งยังบริหารชั้นเรียนด้วยแนวคิดวินัยเชิงบวก สร้างบรรยากาศที่อบอุ่น เอื้อต่อการเรียนรู้ รางวัลที่สะท้อนคุณภาพการสอนของครู ดังนี้ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีนราหนึ่ง กลุ่มสาระภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีนราหนึ่ง กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีนราหนึ่ง กลุ่มสาระสังคมศึกษา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีนราหนึ่ง ระดับการศึกษาปฐมวัย ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดีระดับประถมวัย โรงเรียนบ้านบูเกะบากง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานของเราจะสะท้อนความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมของคณะครู บุคลากร นักเรียน และชุมชนที่ร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษาอย่างยั่งยืน